ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม เค เค เองนะครับ เกิด เกิด นี่ นี่ เค เค นะครับ <laughs> แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วงวันเสาร์เมาส์มีมนั่นเอง ก็เป็นช่วงที่น้องๆจากทางบ้านนะครับ จะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน มันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ปะ แต่ช้าก่อน เพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ดชีวัตลด หนึ่งร้อย บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ส่งครั้งที่ สามสิบ ครับ part ที่แล้วพี่บอกมียิ้มสวยกว่านี้ไหม งั้นผมจัดให้ตามคำขอ ยังไง <laughs> แล้ว แล้วเป็นคลิปตอนผมโดน jump scare นี่นะ โอ้ย เสียงดัง โอเค ลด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  <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ จากโดน jump scare เป็นขำนะครับ <laughs> I'm addicted to อีกแล้วนะครับ มาบ่อยเหลือเกินเนี่ย
อ๋อ I'm addicted to.
อ่า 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 มัน addicted to ตรงไหนวะ ห้องน้ำแบบนี้สะดวกขึ้นเยอะ อืมฮึอย่ามีอะไรแปลกๆนะ
Many people are often constipated. This makes them very painful. So, I invented this defecation toilet. The design is very human. We just need to aim to sit on it, and then activate the switch.
อืม โอเค
The toilet will help us to defecate. Very easy to use.
อืม อือฮึอ่า ชายเสื้อดำมา เดี๋ยว ชายเสื้อขาวมา อ่า ชายเสื้อดำมา โอเค อ้าว แขนงอกเฉย เอ่อ ผมว่าไม่ใช่ยาย ไม่ ไม่ใช่แน่นอน แล้ว แล้วยังไงวะเนี่ย ผมผิดอะไรเนี่ยนี่ครับ ผิดอะไรตรงไหน <laughs> ปุ๊บ สงสารน้องไหม คลิปนี้มีลิกโลอืมโอเค ก็ลิกโลอยู่ไม่ใช่เหรอตรงนี้เลยข้างหน้าเลยเนี่ย โอเคมา อ่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่มายังไม่มา อ่า อ่ายังไม่ใช่ยังไม่มายังไม่ใช่ ยังเป็น กังนำสไตล์อยู่ เออยังไม่ใช่ นี่ไง <laughs> ทำไมคนชอบลิกโลจังวะไม่เก็ตเลยวะ อือหือขำจนเกือบขิดยังไงเนี่ย โอเคผมอาจจะดูมีนี้มีมนี้มาบ่อยแล้วนะครับก็เลยยังไม่แบบ ไม่เกือบขิด ได้อยู่ ว้าว Minecraft อือหือ สองร้อย ไอ คิว เนี่ย อ่าอายุสิบสองปีเล่นโหมด hardcore อือหือ โอเคเดี๋ยว ปิดเสียงก่อนเสียงไม่เกี่ยวละ แล้ว ใส่โทเทมนี่ครับอ่าฮะ โอเคก็ยังบินขึ้นอยู่ สองร้อย ไอ คิว ไงวะ แล้วตกมาตายเนี่ยนะ ส่งหลายครั้งแล้วครับอ่าอ่าโอเคโอเคได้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  อืม อ่า ก็อดซิลล่าเหรอ ใช่ไหมอย่านะ นะ ก็อดซี่ชิคเก้น ครั้งที่สี่ครับอยากออกคลิปอ่าอาดิเกเตตู้
I'm a tick-a-doo.
โอเค อืม อืมอืม อืมจะมีใครผูก โดนผูกคออีกไหม หรือไง เดี๋ยวมึงนี่พิษเยอะ โอเค อ่าสมมุติผมเป็น editor นะ เอ่อผู้กำกับครับ เราจะใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ทางผู้กำกับนะครับ อือฮึใส่แม่งให้หมด ก็เป็นอย่างที่เห็นไหมลืมอ่านแคปชั่น ส่งครั้งที่สองครับ โอเค อืม ไม่แปลก ไม่มีอะไรแปลก อันนี้หัก ไม่หัก มันต้องมีคน อ่า เยี่ยม ดูต่อ ไออันหลังขำไข่ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกไหม โอเค ต้องดูคลิปให้จบนะครับ เดี๋ยวน้องบ่นไหม โอเค รอบที่สิบสี่
กูนี่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยเราไม่ซื้อปืนกันยิง
อืม อืม พอกับไอหาเสียงตะกี้เลย อร่อยไหมครับ ทำไมอ่ะ โอกาสรอด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงวะ
Welcome to Factor Cap.
โอเค ครั้งที่สองครับ
มึงรู้จักไหมเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ย
อ่าฮะ
รู้จัก
อ่า
วันอะไร วันอะไร เนี่ยวันอะไรที่
วันเฉลิม
เฮ้ย มันมีเรื่องฮาอยู่เกี่ยวกับวันพีชนะครับ แล้วมันมีวันวันหนึ่งที่เขาให้เขียนเรียงความนะครับ วันพืช กลายเป็นวันพืช วันพืชมงคลเนี่ย ผมไม่ได้เขียนนะ ไอ้นูนูมันเขียน โอเค ดูหน่อยครับ ไม่เก็ต อ่าฮะ Running was in การวิ่งนะครับ เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ คนในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า โอเค ไม่เก็ต เฉลิมชัยนะครับ ส่งครั้งที่สองครับ อยากออกคลิป โอเคได้ อืม มาอีกแล้ว ห้ามขำของจริงนะครับแบบนี้ โอเค ออกไปสอง อ่า ถึง เอา เอา เดี๋ยว เอาภาษา เอา เอา เดี๋ยว คนไทยเหรอ โอเค ออกไปอีกหนึ่ง ออกสอง
พรุ่งนี้กันนายกันไทยมาจะเชียร์มาบอก
โอเค เอาผม เดี๋ยวผมทำด้วย
ไม่กันแล้วมันจะมา ไม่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  พี่มากันไปเป็นเป็นเป็น
อ้าว ออกแล้ว เรียบร้อย
กูดูกูเก่งดิ กูดูกูเก่งดิ เจ็บคอ
โอเค ต้องมีทีมงานนี่ครับ ผมถึงจะทำแบบนี้ได้ น่าสนไหม ห้ามขำเลย อันที่จริงก็เจอมาหลาย meme แล้วนะครับ อย่างไอ้ที่มันแบบ ไม่ได้สุดๆนะครับ คือ โอ้โห I'm the mass romance อ่ะ อ่ะ อันนี้ร้องให้ขำนะครับ แล้วคน คนต่อไปก็ต้องร้องแบบนี้ นั่นแหละ ไอเนี้ยขำจริง <laughs> ครั้งที่หกครับ อ่า ลูกพี่ว่าไง <laughs> เดี๋ยวลูกพี่ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ ได้ด้วยเหรอ ได้เหรอ อ่า มาแล้ว ลูกพี่มาแล้ว ปูด โอเค พี่ เยี่ยม โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ อ่าส่ง meme มาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้